ทักทายวันหยุดนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อวินนะครับ เดี๋ยวจะพาชม นะครับ ลำนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นชุดถุงลมแอริกลำล่าสุดนะครับ ลำล่าสุด นี่แดดค่อนข้างร้อนทีเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ใครอยู่แถบนี้นะครับ ก็มา เยี่ยมชมกันได้นะครับ เดี๋ยวเอาคันนี้หมอบก่อน สวัสดีครับ น้องออฟนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ออส เดี๋ยวจะพาชมเจ้าลำนี้นะครับ เป็นแอริกชุด 5 วาล์วนะครับ ชุด 5 วาล์วนะครับ นี่ล้อ 18 นะครับ ตอนนี้เตี้ย จอดเตี้ยๆเลย กลับกล้องก่อน แวบ สวัสดีครับพี่ต้อมนะครับ คันนี้ทำเมื่อวานนะครับวันเดียวเสร็จเลยนะครับก็แต่เสร็จมืดหน่อยก็เลยจะมารีวิวตอนเช้านะครับ เนื่องจากพอมืดแล้วแสงก็ จะเห็นมุมมองได้ไม่เยอะนะครับ ก็เปลี่ยนมารีวิวตอนเช้าแล้วกันวันนี้ตื่นสาย <laughs> นี่ล้อ18นะครับยาง2เท่าไหร่เอ่ย225 40นะครับ18นะครับขอบ18นะครับเป็นแม็ก TRD นะฮะ ก็แม็กตัวนี้ใช้กันเยอะนะครับรถตู้ หมอบแล้วหล่อเลยครับผม นะครับ สวัสดีครับป๋า ป๋าตู้ FC จากกำแพงเพชรนะครับ นี่หน้า เป็นกันชนหน้าเบ้า ดีแม็กนะฮะ แล้วก็ สเกิร์ตของเอสไตล์นะฮะ ก็ลงตัวครับผม หมอบแล้วมันหล่อจริงๆเลย นี่นะครับรถเตี้ย นะครับข้างหลังเนี่ย จริงๆลงได้อีกนะครับเนื่องจากรถน้ำหนักเบานะครับเราก็ไม่อยาก ที่จะใส่ก้อนโหลดเยอะนะครับเดี๋ยวสแลกมันเตี้ย สแลกมันเตี้ยเกินมันก็จะ ขับลำบากนะครับจริงๆถ้ารถมีน้ำหนักนะครับ ก็จะลงได้อีกนะครับ วันนี้น้องบีมนะครับน้องบีม FC จาก ที่ไหนวะ สุราษฎร์ไหม <laughs> Morning ครับลูกเพ่ ตื่นก็สายนะวันนี้ ให้ดูหลายๆมุมมองนะครับดูหลายมุมมอง นะครับ นี่ครับ อันนี้เกจดิจิตอลนะครับนี่เกจดิจิตอลนะครับ แล้วก็ เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ วาล์วทิ้งน้ำนะครับเปิดปิดปั๊มลม นะครับเป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ มีรีโมท คอนโทรลให้ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบนะครับหัวหน้าแก๊งดงกล้วยแล้วก็มี control ตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ กล้องเข้าไปไม่ได้ แอริกชุด5วาล์วนะครับ ที่ไหนจังอยากไปด้วยมานี่เลยมาขับวนสักรอบมึงสิ นี่ อันนี้กดครั้งเดียวนะครับกดครั้งเดียวนะครับ สั่งงานผ่านรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับ นี่ เราสั่งงานผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับ แต่คันนี้เป็นปั๊มตัวเดียวนะครับ สวัสดีครับพี่พงษ์ ปั๊มตัวเดียวก็จะทำงาน ช้าสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าปั๊ม2ตัวเนี่ยก็ จะสร้างแรงดันของ pressure ลมได้ไวขึ้นนะฮะ ถ้าเป็น เซตหน้าหลังก็จะแนะนำให้เป็นปั๊ม2ตัวนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็น บอกปริมาณแรงดันลมของ ล้อหน้านะครับอันนี้เป็นของล้อหลังนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลมในถังนะครับนี่มันกำลังทำงานขึ้นไปฮะเห็นไหมฮะ นี่เป็นเซตนะครับ เซตเกจดิจิตอลนะครับ อันนี้เพิ่งเสร็จเมื่อคืนเลยนะครับ เสร็จเมื่อคืน เอามาขับดิ วนสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดู fitment ในการขับขี่นะฮะ ว่าเวลาวิ่งเตี้ยๆมุมมอง ของตัวรถเนี่ยเป็นยังไง สวัสดีครับลูกเพ่ เดี๋ยว ถอยไปนู่นแล้วก็ขี่ไปตรงเงี้ย ไปนู่นแล้ววนกลับมาใหม่ เดี๋ยวจะ control ตรงนี้ เนี่ยขี่คอนกรีตอ่ะ ถอยไปก่อน สวัสดีครับพี่กบ ครับทักทายทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเราลองยกขึ้นอีกนะ เราจะวิ่งสูงก็ได้นะครับวิ่งเตี้ยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ ระบบช่วงล่างถุงลมนะครับ แต่ที่มันจะดีกว่านั้นก็คือเราต้องสามารถทำให้มัน วิ่งเตี้ยนะครับ วิ่งเตี้ยแล้วก็ต้องได้ความหนึบ ไม่กระด้างนะครับมันถึงจะตอบโจทย์นะครับรถเตี้ยนะครับแต่มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากครับที่รถเตี้ยมันจะนุ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระบบนี้นะครับ เราสามารถ ทำให้มันนุ่มขึ้นมาได้นะครับอันนี้ confirm นะครับ ท่านใดอยากลองก็ เข้ามาลองได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลมนะครับ ทิ้งลม นี่ลงเร็วมากเลยนะครับ ลงเร็วมากเพราะว่า วาล์วใหญ่นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะวิ่งเตี้ยๆอย่างนี้นะฮะ นะครับเราจะวิ่งเตี้ยๆอย่างนี้เลยนะครับ ให้ลูกพี่ขับวิ่งไป ครับ เนี่ย fitment ในการวิ่งเตี้ยนะครับ ไปกลับรถตรงนั้นผมก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วแดดร้อน วันนี้คงไม่เอาไป run-in ข้างนอกนะครับเพราะว่า เมื่อคืนไป run-in มาแล้วนะครับแล้วก็พี่ เจ้าของรถก็เดี๋ยวจะต้องรีบไปธุระนะครับ ให้ดู หลายๆมุมมองนะครับในการขับขี่นะฮะ อย่างเงี้ยวิ่งได้นะครับนุ่มด้วยนะครับรถเตี้ยนะครับ ยังวิ่งได้เลยนะครับ วิ่งได้นะครับทีนี้วิ่งได้นะครับ ถ้าเจออุปสรรคแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมสั่งงานอยู่ที่รีโมทคอนโทรล เนี่ยนะครับยกขึ้นได้เลยนะครับ เนี่ย ดูหลายๆมุมมองนะครับ ท่านใดอยากลองก็ มาทดลองได้นะครับอยู่ที่สำนักบ่อวินนะครับวันนี้นะฮะ นะครับ จริงๆยกได้สูงกว่านี้นะครับเดี๋ยวรอปั๊มลมอีก สักนิดนึงนะครับ สวัสดีครับบาง <laughs> สมศักดิ์เมื่อคืนเมียคนเดิมป่ะ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับรวดเร็วทันใจนะครับ แหมวัยรุ่นต้องรวดเร็วหน่อย นะครับ หมอบแล้วหล่อนะฮะ หล่อจริงๆนะครับ เป็นไงลูกพี่
<laughs> เย็น
ผมไม่ถามเรื่องเย็นถามช่วงล่าง
โอเคพี่จบ
จบ แล้วก็ กลับได้แล้วใช่ไหม
ได้นะครับ เมียโทรตามแล้ว
<laughs> เลอ เหมือนมึงห่วงเบียร์ หล่อแล้วเรียบร้อยนะครับหมอบแล้วหล่อ นะครับ อ่ะ ร้อนแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับ เดี๋ยวจะขอตัว ส่งรถแล้วก็ เดินทางกลับบางปูนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่าเราจะมาทำชุดใหญ่อีกเมื่อไหร่นะครับจริงๆก็มาทำนี่ก็มาเทรนงานให้ทีมช่าง ที่บ่อวินด้วยนะครับ มาสอนงานนะครับท่านใดอยู่แถวนี้ก็มาใช้บริการน้องได้นะครับอยู่ติดกับคอนโดบ่อวินนะครับ โอเควันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ